เอาไงดีเอาไงดี
น้องปาย
เอาไงดี
มีใครบอกไหมว่าหนูเหมือนจะต่อยมวยมากเลย หนูเต้นเหมือนจะต่อยมวย
ออกมา
เป็นยังไงลูก
มันเป็นการออก step ครับ
เป็นวิธีออก step
เฮ้ย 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 เฮ้ยโอ้ยน้อง
เอาใหม่เอาใหม่เอาใหม่พี่
อะไร
เอาใหม่เอาใหม่เอาใหม่
ค่อยๆมา ไม่ต้องรีบ ไม่ต้องรีบ
เฮ้ยทำไมผมคุยกับน้องเขาไม่ได้ยังไงคุณนี่
เจ็บนะ
อันนี้คือล้มจริง
เมื่อกี้มุกหรือจริง
ทีแรกก็ว่าจะเป็นมุกทีนี้จริงทีนี้จริง
ใช้เทคแรกพอดีมาก
เดี๋ยวก่อนนะผมก็ไม่ผมเลยทักเขาไป ออกมาเนี่ย คือน้องย่องย่องขึ้นไปย่องทำไมครับ
เขาเต้น
ไปย่อง
ถ้าเต้นเขา
ถ้าเต้นครับ
อันนี้ก็ท่าประจำเขาครับ
ถ้าถือหอกนะถ้าถือหอก
มึงไง
ยังไม่ถึง
ถ้ามีฉมวกนะแล้วมีไฟหน่อย
เขาไม่ไปหากบอ่ะ
แล้วพอเพลงเป็นช่วงบรรเลงอย่างเดียว
ช่วงโซโล่ช่วงโซโล่
เอาเพลงไม่จบว่าไปก่อนแล้วว่า จริง
มันเป็นสไตล์
ชอบเขาตรงไหนชอบเขาตรงไหน
ชอบทุกตรงชอบทุกตรงครับ
นี่ไงนี่ไง
ถามจริงนะมีผู้ชายมาจีบบ้างไหมมีผู้ชายมา
มีบ้างค่ะมีบ้างค่ะ
ไม่ใช่มึงไม่ใช่มึง
ชอบตรงนู้นพยายามจะตอบ
ไอ้น้อง
ไม่คือ
คุยกับเขารุ่นอยากรู้ มีใจสั่นบ้างไหมเจอผู้ชาย
ไม่เท่าไหร่
ไม่ชอบเลยเหรอไม่ชอบเลยรอมีผู้ชายในสเปคไหมเคยไหม
ยังไม่เคยมีผ่านมา
ยังไม่เคยมีผ่านมาเว้ยยังไม่เคยมีผ่านมาเว้ย
นี่ดูน้องไอ้ถามดิ
ต้องถามว่า ถ้าเกิดผู้หญิงที่สูงอายุว่าติดไหม
เดี๋ยวกันนะเดี๋ยวกันนะมึงกระแดะพูดแบบนี้ตั้งแต่เมื่อไหร่
ตั้งแต่เพื่อนมิลิมา
ไอ้เพื่อนมิลิมา
เพื่อนวัยเดียวกัน
ตอบพี่เขาก่อนหญิงสูงอายุมีดอกไม้ดอกใหญ่ๆอยู่บนหัว
มีดอก
แต่งตัวจัด
ก็ได้อยู่ครับก็ได้อยู่ครับ
ก็ได้อยู่แบบว่าไม่ได้
ระหว่างหญิงนะระหว่างหญิงสูงอายุนะหญิงสูงอายุกับชายสูงอายุ
สูงอายุ
โอ้หนักทั้งสองเลยนะ
อันนี้หนักกว่า
ผู้ชายเขาไม่มองอยู่แล้วดำกับขาวลูกชอบแบบไหนผู้หญิง
ดำได้ไหมครับ
นี่
แม่มันทรงนี้
กำลังหาเพื่อนให้แม่อยู่กัน รู้เลย ไปก่อน
ร้อยหอมถามนี่เมื่อกี้ไม่ตักถามเขาก็ตอบว่าดำมาสิโธ่
คิวนั่งลงมึงอะ
โทษแม่ ขอโทษครับ
แล้วนุกนุกมักนุกอ่ะแล้วนุกล่ะ
นุกละนุก
ครับเอาน้องชอบแบบนี้ครับเอาน้องชอบแบบนี้ครับ
อ่ะ งงอ่ะไป
ได้
ไอ้นี่เลิก
ชอบแบบนี้ครับชิบหายเลย ทำไมแสดงออกชัดเจนจังเลยบ้าจริงเชียวไม่ได้แล้วก็
เอารักกันรักกัน
รักกัน
ก็กอดสิรักกันก็กอด
รักกันครับรักกัน
มึง รู้จักมิลลี่เปล่า
รู้จักครับ พักก่อน
พักก่อนชอบไหมชอบไหมสนาย
ชอบชอบชอบครับ
นั่งขวางไว้เลยเฮ้ยนั่งขวางไว้เข้าใจป่ะ ไปบ่ายเจ้าชู้ไหมเจ้าชู้ไหมพี่ตั๊กอยากรู้
ไม่ครับไม่รักเดียว
รักเดียวเหรอเหรอ
มีแฟนยัง
ยังครับ นั่นแหละ
โอ้โห
ตอนนี้เขากำลังดูใจกับแฟนเขาอยู่
ใครอ่ะแฟนเขาอ่ะ
แฟนเขาชอบใส่เสื้อหนัง
ไอ้ลูกรับเลยนี่ลูกพร้อมเลยเดี๋ยว ไปเทศกาลกินเจยังไม่ถึง ไม่ได้แทง เต้นเป็นม้าทรง บ้าจริงเจียวโอเคเดี๋ยวเจอกันโอเล
โอเคขอบคุณครับ
เชิญ
นั่งให้เรียบร้อย
นั่ง
ให้มันรู้ซะบ้างว่าเด็กใครเป็นเด็กใคร อันนี้คือ พี่เขาบอกไว้ว่า
เฮ้ยแล้วแกไม่คุยกับน้องฝั่งนี้บ้างเลยมิลลี่อ่ะนั่งให้มันสมดุลสิลูก
สั่งดื่มเลยไหมสั่งดื่มเลยไหม ลักษณะก้มเก้าอี้
กิ๊กดู๋สงครามเพลงเงินล้าน